จัดมาให้แล้วครับผมกับกระบะแคปที่ราคาสุดแสนจะประหยัดผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา Mitsubishi Triton สองจุดห้า GLX ปี สองพันสิบเก้า ราคาโปรโมชั่นเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถมือเดียวเจ้าของลำดับเดียวนะครับผมคันนี้ว้าวมากมีอะไรมาดูกัน ไฟหน้านะครับ multi reflector ครับ จะมีไฟเลี้ยวในตัวครับมาพร้อมไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำเงา พร้อมโลโก้ Mitsubishi กระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือจับประตูโครเมียม มาดูภายในกัน ภายในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ ผมเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัดสีเทาหน่อย สวยมากครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับปรับสามารถปรับเพิ่มเสียงได้นะครับคันนี้บอกเลยว่าว้าวมาก คันนี้นะครับถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับผมรถปี สิบเก้า เลขไมล์น้อยมาก เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับผมบอกเลย smart cab เปิดได้กว้างมากนะครับผมเบาะผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆนะครับผม บอกเลยนะครับว่าสภาพดีมากครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะแคปใช้งานนะครับผมค่างวดเบาๆนะครับ สนใจสามารถทักข้อความมาหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลย
จัดให้เลยฟรีดาวน์ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวยึดมัดจำ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองครุถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น ทักแชทหรือโทรด่วนหาเราได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้า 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 ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง